Annette ปรับใหม่ยังไม่ได้เล่นเลยแฮะ มันจะเกรียนปะวะ มันปรับมาใหม่
Wherever the wind blows me. Here comes the wind!
นะทีมมันเอา carry อยู่ล่างเหรอ เฮ้ย สุดจัดเลยวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอ้า เอลสุแพ้ เฮ้ย พุ่งกลับหลังด้วย skill หนึ่งพุ่งกลับหลังเฉย อะไร อะไรดันเข้ามาทำไม งงว่าดันเข้ามาทำไม
Wherever the wind blows me. Here's some
มาทำไม ก็มาดิ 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 เจ็บไปนะ เจ็บไปนะ พุ่ง จะดันกูเหรอ ดันกูมาแล้วได้อะไร สวย เอ้า กูได้ฆ่าเฉย ถอยเพื่อน อะไรครับเนี่ยนอนๆอยู่ดีๆก็ได้ฆ่าเฉยไหม ฟินิกซ์จะตายวะ
Did I remember to do my homework?
ไม่กลับบ้านซะด้วย
Here's some fresh air!
เอ้ย ไม่ถึง ก็มาดี ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ก็เข้ามาดี ปล่อยเอลสูมันอยู่คนเดียวไปก่อน
I want to fly away and be the wind's best friend.
อุ้ยเจ็บ จุงเบย อ้าวชิบหาย แม็กกูฮัลโหล เฮ้ย แม็กรอดปะแม็กไม่ตายเฉย ชึบไอ้เชี่ยกูกดอันติไม่ได้ จบเลยกู อันติกดไม่ได้ฮัลโหล
Ultimate.
เกินไปแม็กเกินไป ไม่ใช่ละ
Mingchang already win.
An ally has been defeated. Shut down.
เชี่ยเมื่อกี้เกินไปวะกูกดอะไรไม่ได้เลยฮัลโหล
Enemy has been defeated.
Wherever the wind blows me.
ขนาดล้างกูยังกดไม่ได้ ได้ป้อมบนไหมนะ
The wind holds all the secrets.
นิดเดียว
Here comes the wind.
Pay attention to Dragon Lane.
Wherever the wind blows me.
Your team has destroyed a tower.
ก็มาดี ตายนะเนี่ย
Enemy has been defeated.
ก็มาดีไอ้น้อง ได้ไหมนะ เฮ้ย Annette มันปรับใหม่มันเกรียนขึ้นว่ะ
An enemy has been defeated.
มันเกรียนขึ้นมากเลย
The wind holds all the secrets.
จากเดิมที่มันอันติแล้วไม่เป็นอมตะ อันนี้มันเป็นอมตะ ขังเทนได้ไหมวะเนี่ย เทนรอดด้วย
Retreat! Your team has destroyed a tower.
คิดว่าจะรอดไหม นะ
Has been defeated. Double kill.
จะมาไถ่ใครดูพี่ด้วยไอ้น้อง
Did I remember to do my homework?
แต่เอลสุสวยมากดันป้อม
Your team has destroyed a tower.
ก็มาดี
Magic?
เป็นไงกะระยะได้ตรงด้วย เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยสู้ได้เฉย
Ultimate.
เอาเรื่องวะ
The wind holds all the secrets. Yeah!
<laughs>
Onslaught.
Here's some
เดี๋ยวนะ ทำไมมันไล่เอาเอลสู่กูวะ เอ้ามันไม่เพิ่มเกราะให้เพื่อนเหรอ นายบอกว่าใช้ใกล้เพื่อนแล้วมันจะเพิ่มเกราะไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่เพิ่ม
Here comes the wind. Here comes the wind.
An ally has been defeated.
อื้อ หือ
An ally has been defeated.
เอ้า
You have been
ulti ไม่ได้วะ งงมากเลย โคตรงง กด ulti ไม่ได้อีกเหรอ ขนาดกดย้ำ ulti อย่างดีนะเนี่ยยังกดไม่ได้
Mingchang Horny Wing.
มันคล้ายๆแบบว่า skill มันเอามาเอาไว้หนีมากกว่าเนี่ย มันเอามาไว้หนีช่วยตัวเองหรือเปล่า มันไม่ได้สร้างอะไร damage ให้เพื่อนเลยฮัลโหล ไม่เห็นมันจะสร้างเกราะให้เพื่อนเลย
The wind holds all the secrets.
ดูดิ เห็นมันเฉยๆ ไม่เห็นมีอะไรเลย
Here comes the wind.
อะไร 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 อะไรของมึง
Here's some fresh air.
อะไรของมึง ทำไร อุ้ยเจ็บจุงเบย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย กูฆ่าได้ไงวะ กูฆ่าโจ๊กได้เฉย โจ๊กตายได้ไงเมื่อกี้ งงมาก
Your team has destroyed a tower.
อยู่ดีๆกูได้ฆ่าโจ๊กเฉย
Your team has destroyed a tower.
แต่ยังดีที่มันมี stun ไง ulti มา stun ให้เพื่อน <laughs> มันถ่ายใครวะ เอาไป เอ้ยแต่มันแรงขึ้นนะ skill มันแรงขึ้นมาก
Double kill.
ตาย
Triple kill.
ถ่ายแม็กเข้าไปทำไม
Shut down.
ถ่ายเข้าไปทำไม เอ้าไม่จบ ไม่จบ ไม่จบ
And be the wind.
ถอยเพื่อน
Double kill. Retreat. Your team has destroyed a tower.
ถอยมา ให้เขาเกิดหน่อย
Your team has destroyed a tower.
Here comes the wind.
เอาจบ โอเค สวย ถือว่ามันแบบ มันเหมือน
Dominating.
skill สองมันเอาไว้อะหนีมากกว่า แต่ skill หนึ่งมันก็ถือว่าแรงขึ้นอยู่นะ แล้วก็ ulti มันก็ เอาไว้ stun ศัตรูด้วย slow ศัตรูด้วย ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ช่วยเพื่อนได้เยอะ เราเป็นอมตะ มันเหมือนมันช่วยตัวเองด้วยเวลาแบบอยู่กับเพื่อนแบบนี้